สำนวน หมายถึง ถ้อยคำที่มีคารม คมคาย ความหมายไม่ตรงถ้อยคำ แต่เป็นที่เข้าใจกันแพร่หลาย กินใจผู้ฟัง สั้นและกระชับ สุภาษิต หมายถึง ถ้อยคำที่ดีงาม ให้ข้อคิด คติสอนใจ มีถ้อยคำคล้องจองกัน คำพังเพย หมายถึง สำนวนที่ใช้กันติดปาก มีความหมายเชิงเปรียบเทียบ
อย่าหนุกตามเพื่อน หมายถึง อย่าสนุกตามเพื่อน
ข้าวบ้านท่านต้องห่างฮอดข้าวหวาน หมายถึง เมื่ออยู่บ้านเขาต้องยอมเขาไว้ก่อน
ตามหลังนายหมาไม่ขบ หมายถึง การทำงานอะไรตามผู้ใหญ่มักไม่เสียหาย
ปากอีคาคอ หมายถึง ปลาหมอตายเพราะปาก หมายความว่า คนที่ปากพล่อยชอบพูดจาไม่ดี จนตัวเองได้รับผลกระทบเพราะคำพูดของตนเองที่ได้พูดไป
นอนสูงให้คว่ำ นอนต่ำให้หงาย หมายถึง เมื่อเป็นผู้ใหญ่มีตำแหน่งสูง ทำอะไรให้คิดถึงผู้น้อย ผู้น้อยก็ต้องคิดถึงผู้ใหญ่ด้วย
เข้าเมืองตาเหล่ต้องเหล่ตาตาม หมายถึง อยู่ที่ใดต้องปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมนั้น
ช้างแล่นอย่ายุ่งหาง หมายถึง น้ำเชี่ยวอย่าขวางเรือ หมายความว่า อย่าขัดขวางผู้ที่มีความโกรธ
หวานเป็นลมขมเป็นยา หมายถึง คำหวานมักไร้ประโยชน์ คำติเป็นยาแก้
แพ้ชนะอย่าแพ้โห่ หมายถึง ถ้าจะล้มเลิกก็ขอให้เป็นเพราะทำแล้วไม่อาจสำเร็จได้ แต่อย่าล้มเลิกเพราะคำวิจารณ์ของผู้อื่น
ตื่นแต่ดึกสึกแต่หนม หมายถึง จะทำอะไรให้รีบทำเสียตอนยังมีโอกาสมาก
อย่าคนดินถมปลวก หมายถึง อย่าเอาเนื้อหมูไปเจือเนื้อช้าง หมายความว่า อย่าเอาสิ่งของจากคนมีน้อยไปให้ผู้มีมากกว่า
ทำไรให้ถามพระเสียมั่ง หมายถึง จะทำอะไรควรปรึกษาผู้รู้เสียบ้าง จะได้ไม่เสียหาย
ใหญ่พร้าวเท่าลอกอ หมายถึง อายุมากเสียเปล่าแต่ไม่มีความเป็นผู้ใหญ่
หางเต่าขากับหางแลน หมายถึง ขิงก็ราข่าก็แรง หมายความว่า ต่างฝ่ายต่างไม่ถูกกัน ไม่ยอมซึ่งกันและกัน เจอกันทีไรก็ทะเลาะกันอย่างรุนแรง
ทำงานส่งมาพอพรสั่ง หมายถึง ทำงานแบบขอไปที
หมาเห่าเรือบิน หมายถึง พูดจาเกินฐานะ หรือทำอะไรไม่เจียมตัว
แหลงขาศอกออกขาวา หมายถึง นำเรื่องไปเสริมต่อเกินไปจากที่ได้ยินมา
ไขแยงลอง หมายถึง แกว่งเท้าหาเสี้ยน หมายความว่า คนที่เข้าไปยุ่งเรื่องของคนอื่นทั้ง ๆ ที่ไม่จำเป็น จนทำให้ตัวเองนั้นเดือดร้อน
วัวใครเข้าคอกคนนั้น หมายถึง ใครทำกรรมดีชั่วย่อมได้รับผลการกระทำ